ทีนี้ไปดูการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนะครับของสบตนะครับโดยทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้กับประชาชน แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรนะครับที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ นายรอมฎอนหายีอาแวผู้ช่วยเลขาธิการสอบตครับเป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน ที่หอประชุมพระเศวตสุรคชาธาน ที่ว่าการอำเภอรามันตำบลกายูบอเกาะอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งในปี 2567 ครับกรมที่ดินได้ดำเนินการโครงการดังกล่าว พร้อมเดินสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดิน ตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อีกทั้งเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรครับที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินครับ
โดยศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลานะคะก็ได้ดำเนินการตามแผนสำหรับโฉนดที่ดินที่มอบในครั้งนี้อยู่ในท้องที่ตำบลบือมังและตำบลเกะรออำเภอรามันจำนวน123แปลงเนื้อที่รวมกว่า198ไร่ส่วนใหญ่ราษฎรเข้าครอบครองทำประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยทำเกษตรกรรมเช่นทำนาปลูกทุเรียนลองกองเงาะและก็ยางพารามามากกว่า50ปีผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.กล่าวค่ะว่าโฉนดที่ดินเป็นสิ่งสำคัญที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของของที่ดินเมื่อได้มาแล้วก็ขอให้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและในทางที่เหมาะสมไม่ว่าจะใช้ประกอบอาชีพทำไร่ทำสวนหากไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่อยากให้จำหน่ายจ่ายหรือว่าโอนอยากให้เก็บไว้ใช้ทำมาหากินไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปค่ะ
ครับ